สวัสดีนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่รักและชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับพบกับบ่าวเกศนะครับนกเขาใหญ่เนาะนะครับผมนะครับ เมื่อได้เจออาจารย์ทุกท่านนะครับ FC หลายๆท่านนะครับ เมื่อวานก็มีเด็กหน่อยเนาะนะครับ3 ปี 4 ปีนะครับมาหาอยู่บ้านเนาะนะครับ บอกว่ามาหาบ่าวเกศนะครับเป็น FC นะครับผมก็ดีใจเนาะน้องๆหนูๆกานะครับ ดีก็ติดนะครับยาเสพติดเนาะนะครับผมเลี้ยงนกเขามันกานะครับเป็นความชอบนะครับแล้วก็อนุรักษ์นะครับมาตั้งแต่บรรพบุรุษพุ่นละครับเพิ่นก็เลี้ยงมาเนาะนะครับนกเขานี่ก็ได้เป็นนกคู่บ้านคู่เมืองนะครับผมนะครับ ข้างหลังพวกนี้เป็นนกนะครับนกตอนะครับเก่าๆนะครับหนึ่งกุกเนาะเสียงกลางครับผมนะครับอาจารย์ท่านไหนมองหานกนะครับผมนะครับแนะนำเนาะนะครับคารมนะครับคูอ่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับลงคลิปปีกนะครับ คลิปปีกแล้วก็ คารมเปลี่ยนดีนะครับเหียกไปน้ำคู่ไปน้ำแล้วก็เล่นปีกไปน้ำสินะครับสเต็ปเปิ้ลเนาะนะครับกำลังจะขึ้น จวดๆเลยครับนี่นะครับข้างหลังผมนี่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอานกมาเทียบคู่นะครับว่านะครับ เพิ่นสีขันสีคู่ให้เบิ้งบ่นะครับผม เราติดตามกันครับ มีอ่างนะครับเป็นบางยกเนาะครับ3 4เทื่อนะครับไปหากับมีนะครับผมนะครับ เป็นนกคู่อ่างหนึ่งกุกเสียงกลางๆนะครับผมเสียงม้วนนะครับเสียงขันโยนเพาะๆห้องๆนะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านไหนนะครับ มองหานกคู่อ่างนกตอเก่าๆเนาะนะครับผมก็สอบถามได้เนาะนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกขึ้นนะครับ เป็นนกฝึกลายงามดีขึ้นนะครับ นะปีกแตกไปปีกนะครับ ตัวนี้ผมฝึกอยู่แล้วแต่ว่าบ่ได้ต่อบ่ได้ฝึกอีกนะครับผมเนาะนะครับ ก็ด้วยว่าเหตุงานนะครับผมเหตุงานแล้วก็มันบังคับเนาะนะครับบ่มีเงินมีทองนะครับใส่ใจก็ต้องหาทำการทำงานนะครับพอได้ประทังชีวิตเนาะนะครับผมอาจารย์ทุกท่านนะครับ สนใจสอบถามนกต่อตัวนี้คู่อ่างตัวนี้นะครับผมลงเล่นปีกนะครับ ราคา20ใบแดงเนาะนะครับส่งให้ทั้งกรงนะครับผมนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจก็10ใบแดงนะครับกระทรงไหนเพื่อนทั้งกรงนี่นะครับผมนะครับ กรงนี่ก็10ใบแดงตัวนั้น20เนาะนะครับผมเป็นนกหนึ่งกุกทั้งคู่ตัวนี้มีเดียวหนานะครับเสียงกลาง เสียงสีใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะนะครับผม ตัวนี้เป็นนกเสียงใหญ่ ริ้วหลายคำนะครับ 6-7 คำก็มีนะครับริ้วต้นเนาะนะครับผมเป็นริ้วนกริ้วหอยนะครับนกบ้านเขาริ้วเฟื่องริ้วหอยเนาะนะครับ เป็นนกเสียงกลางใบใหญ่นะครับตัวนี้ ใบปีกแตกนะครับแตกงดงามดีนะครับผม นิ่งแล้วครับผมนก ผมฝึกอยู่รอบนึงแล้วนะครับวันนี้มันกะบ่ค่อยได้ฝึกเนาะนะครับ เพิ่นเอิ้นไปเฮ็ดงานเพิ่นจะได้เฮ็ดงานในเดือน2เดือนนั่นแหละครับผมแล้วก็นกบ่มีเวลาเล่นบัดนี้เนาะนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผมนกนิ่งๆเนาะนะครับ สนใจก็สอบถามเนาะผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมสวัสดีครับ